สวัสดีครับ สวัสดีมื้อนี้มาพบกับบ่าวยาวนะครับบ่าวยาวพามาเลาะสวน เลาะสวนเอ่อ เห็ดเฟียงครับอยู่ข้างเฮียนสาวสีครับสาวสีเฮ็ดเวียกอยู่ในเฮียนครับบ่าวยาวมาเลาะ เออมาพบกับเต๋ครับเต๋สวัสดีแล้ว
ฮะ
สวัสดีทุกคนเร็วๆ
ครับ
สวัสดีครับโอ้นี่พนักงาน เต๋นะครับขุดลงขุดลงเราดินออกเด้อเต๋เด้อ เออ โอ้สวน เห็ดอันนี้เห็ดกองเตียบบ่ยากดอกเฮ็ดไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ได้ขายเนี่ย เออได้ขายก็ขายโอ้บ่ยาวสิพาไปเปิดเบิ่งจักหน่อย อันนี้ขายเฮาก็ขาย อันบ่ได้ขายก็เก็บไปแต่กินพุ่น ยาวพาเปิดเบิ่งพุ่นอ่ะโอ้พุ่นน่ะ เห็ด เต็ม เอายาวพาส้มสวนครับก่อนที่จะ ปิดเฟียงนะสาวสีเห็ดให้กิน โอ้
ครับ
สวัสดีครับโอ้ ยกโบยกปูความมานี่ ตีครับ ขุดสวนให้ขุดสวนซอยกันครับ เอาเนี่ยสิปกเฟี้ยงไว้ บ่ให้มัน แดดเกินไปนะครับเห็ดเฟี้ยงเราบ่มักแดดจ้ะ มือใหม่ครับบ่าวยาวเป็นมือใหม่ มือใหม่หัดทำกับกับสาวสี หาแนวเห็ดแนวทำไปอยู่ว่างๆเนาะอาจจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักอาชีพหยังกับบ่แน่บ่นอนครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับลองผิดลองถูกไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมพุ่นน่ะโอ้ นี่ก็สวนข้างๆเป็นสวนยายดอกยายปลูกผัก อนาคตก็บ่แน่ดอกอาจสิเป็นโรงเห็ดเนาะเอออาจสิ ใหญ่มีโรงหนึ่งอยู่หั่นแล้วโรงสองโรงสามมา บ่แน่เนาะครับอนาคตบ่แน่บ่นอน อยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดพื้นที่เฮาบ่ได้เช่าเนาะ อืม เฮ็ดอันใดเฮาก็เฮ็ดไปพอได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเล่นพอได้บ่อยู่ซื่อๆพอได้บ่ฟุ้งซ่าน <laughs> เงาภาพมันเลาะสวนมื้อนี้วางยาวสิปิดเฟียงแล้วบัด ปิดเฟียงไว้บ่ให้มันถือแดด เดี๋ยวบ่าวยาวขออนุญาตปิดเฟียง สิพาไปเบิ่ง สวน ปุ่นโอ้พนักงานคนตุบๆอยู่ <laughs> จักหน่อยก็สิพาเช้าเมื่อยแล้วมันแดดพี่น้องเอ้ย จึ๊บบานี่ บ่าวยาวก็ได้ปิดเฟียงเป็นที่เรียบร้อยเนาะโอ้ กางห่มให้มัน ปิดเฟียงเป็นที่เรียบร้อยโอ้เศร้าแหบๆพี่น้องเอ้ยคุณ ปิดเฟียงละ เปิดปล่องอากาศให้นะครับเนาะเห็ด จะได้หายใจสะดวก มื้อแลง เขาจะได้เก็บบ่ สาวสีเอิ่นกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยคุณ เตะกับฮ้อนโอ้พนักงานฮ้อน เหียแตกเหียแตกเลยคุณน่ะโอ้
เจอ
โอเควะ
โอเค
โอ้ไปกินข้าวห่อบันมา เออกลัวเฮียนไหม โอ้หุ่น สาวสีได้ยังอ่ะ คือบ่าวยาวกินอ๋อบัดนี้เนาะ โอ้ แต่บ่พุ่ง ลวกเส้นเนาะพี่น้องทอดไก่ปลาตัวคุยคำใหญ่ๆมึงคือเสียบเนาะสาวสีเนาะใส่มึงดู สาวสีคือหัวเมียคือสิงสาวอินโดเหรอ <laughs> เออโอ้ แยกก็เฮ็ดได้กิน ต้มไก่ อืม บรรยากาศโอ้ลมมันนี่ลมเย็นอยู่ อีกจักหน่อยก็น่าสิฮ้อนโอ้หุ่น สวน แนวล้างมือกินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาต กินข้าวกับบ่าวยาวสาวสีครับลูกเนาะ ผมก็เตะ ล้างมือ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการรับชมเด้อขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวสาวสี เป็นกำลังใจให้สาวสีเป็นกำลังใจให้ตาเอะตาเอะบ๊ายบายเลยเด้อ บ๊ายบายพี่บ๊ายบายน้องบ๊ายบายพี่บ๊ายบายน้องแล้วเด้อ เออโอ้หุ่นจังหน่อยพาตาเอะไปเฮ็ดงานแล้วเฮ็ดเวียกแล้วเออโอ้หุ่น